ประชาชนปฏิวัติปฏิรูปประเทศไทย
People's Revolution Reforms Thailand
เหล่ามหาปวงประชา ระดมกันออกมา
เสียงนกหวีดที่ดังหวีดหวิวแทนเสียงตะโกนขับไล่รัฐบาลทรราช แสดงถึงความตื่นรู้ของประชาชน ที่ไม่ทนกับรัฐบาลชั่วนี้อีกต่อไป และการชุมนุมของประชาชน 3 กลุ่มที่ถนนราชดำเนิน ก็ยังดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้น มีกลุ่มที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศและที่สะพานมัฆวานรังสรรค์
วันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2556 กปท.และกองทัพธรรมได้ยกระดับการชุมนุมรณรงค์ให้ประชาชนผู้รักชาติออกมาร่วมชุมนุมให้มากที่สุดเพื่อขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์และไม่ยอมรับอำนาจศาลโลก ในตอนเย็นของวันที่ 9 นี้เองพ่อครูสมณโพธิรักษ์ก็ได้ทำพิธีอัญเชิญสมเด็จปู่มาวิชิตอวิชชาบนเวทีผ่านฟ้าในเวลา 18 นาฬิกา ซึ่งสมเด็จปู่วิชิตอวิชชาเป็นพระพุทธรูปปางวิชิตอวิชชาหมายถึงการชนะความโง่ของคนโง่นั่นเอง เป็นพระพุทธรูปปางวิชิตอวิชชาองค์แรกของโลกที่เพิ่งทำเสร็จในเย็นวันที่จะทำพิธีนี้อีกด้วย เป็นนิมิตให้เห็นถึงการตื่นรู้เพื่อเอาชนะอวิชชาของชาวไทย หลายคนรู้สึกปลาบปลื้มจนน้ำตาไหลมีกำลังใจในการกู้ชาติมากยิ่งขึ้นกับพิธีกรรมนี้
อิ่มนอนไม่เดือดไม่ร้อนระดมกันออกมาสงบเย็นสันติอหิงสา สงบเย็นสันติอหิงสาหยุดการเมืองบาปนารัฐกิจมหิชการ
10 พฤศจิกายน 2556 พลตรีจำลองศรีเมืองขึ้นประกาศบนเวทีผ่านฟ้าลีลาศพร้อมคณะเสนาธิการร่วมและผู้รับใช้กองทัพธรรม เชิญชวนพี่น้องออกมากู้ชาติมาทำหน้าที่ใช้หนี้แผ่นดินและมาทำบุญ มากันให้มากที่สุดพรุ่งนี้ 11 พฤศจิกายน 2556 เพื่อแสดงพลังขับไล่รัฐบาลและไม่ยอมรับอำนาจศาลโลก
ถึงเวลาแก้ไขแล้วหรือยัง หรือจะให้พังกว่านี้
11 พฤศจิกายน 2556 วันนี้เป็นวันที่ศาลโลกจะตัดสินคดีปราสาทพระวิหาร และในเวลา 9:09 น.กปท.และกองทัพธรรม ร่วมกันออกเดินแสดงสิทธิประชาธิปไตย ไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกที่จะตัดสินคดีปราสาทพระวิหารในเย็นวันนี้ โดยไปที่กระทรวงกลาโหม และยื่นหนังสือเรียกร้องให้ทหารปกป้องดินแดน ระหว่างการเดินรณรงค์นั้น มีประชาชนให้การตอบรับ โบกมือให้กำลังใจตลอดทาง จากนั้นไปที่กองทัพบก แล้วไปสิ้นสุดการรณรงค์ด้วยการไปยื่นหนังสือประท้วงไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกที่สำนักงานสหประชาชาติหรือ UN ใกล้สะพานมัฆวานรังสรรค์
เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทหารทุกคนทุกคนทหารมีจิตใจลุกรบเริ่มลุกรบตั้งแต่บัดนี้เอาชาติของเราเอาอธิปไตยของเราคืนมาจากเขมรชั่วตั้งแต่บัดนี้ ใจ ใจ ใจ
วันที่ 11 นี้เองเป็นวันเคลื่อนพลของสี่ประชาคมในกรุงเทพมหานคร เพื่อร่วมต่อต้านระบอบทักษิณ มีประชาคมสีลม ประชาคมอโศก ประชาคมรัชดา และประชาคมสะพานควายและอารี โดยมีเป้าหมายเคลื่อนพลมาที่ถนนราชดำเนิน ในช่วงบ่ายของวันที่ 11 พฤศจิกายน จึงเป็นวันที่มีคลื่นมวลมหาประชาชนหลั่งไหลมาที่ถนนราชดำเนินอย่างมืดฟ้ามัวดิน ในเวลา 15:30 น.พลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณได้ประกาศปฏิวัติโดยประชาชน และไม่ยอมรับอำนาจศาลโลก ณ สะพานผ่านฟ้าลีลาศกรุงเทพมหานคร ท่ามกลางมวลมหาประชาชน เป็นการปฏิวัติที่สวยงามที่สุดที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลก เพราะเป็นการปฏิวัติโดยไม่ใช้อาวุธอย่างสงบ สันติอหิงสาไม่เสียเลือดเนื้อ และประกาศจัดตั้งสภาประชาชน เพื่อปฏิรูปประเทศไทยต่อไป เป็นการประกาศปฏิวัติยึดอำนาจรัฐบาล ก่อนที่จะมีคำตัดสินของศาลโลก
เราชนะแล้ว วันนี้ผมขอประกาศปฏิวัติประเทศไทยปฏิรูปประเทศไทยตั้งแต่บัดนี้
โดยศาลโลกได้มีคำตัดสินคดีปราสาทพระวิหารในเวลา 16 นาฬิกา ทำให้ไทยอาจสูญเสียดินแดนส่วนหนึ่งประมาณ 2 ตารางกิโลเมตร หรือเท่ากับ 1,300 ไร่ รอบปราสาทพระวิหาร และจะมีผลให้กัมพูชาสามารถขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกได้ ถ้ารัฐบาลนี้ยังบริหารประเทศต่อไป
ออกมา คนตุลาคนเดือนพฤษภาอุดมการณ์หาญกล้าระดมกันออกมา
ในวันที่ 12 พฤศจิกายน
พันธมิตรศิษย์เก่ามัคควานถึงเวลาแล้ว
2556 กปท.
ระดม
กองทัพธรรม ออกเดินธรรมยาตราจากสะพานผ่านฟ้า มีสมเด็จปู่วิชิตอวิชชานำขบวน ตามด้วยสมณะและสิกขมาศญาติธรรม และพี่น้องผู้รักชาติกว่า 3,000 คน เดินขบวนอย่างสงบเรียบร้อย มีพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณ พลตรีจำลองศรีเมือง ประธานกองทัพธรรมมูลนิธิ และคณะเสนาธิการ ร่วมขบวนเดินผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มีพี่น้องผู้รักชาติเป่านกหวีดและปรบมือให้กำลังใจล้นหลาม และได้ไปถึงสำนักราชเลขาธิการ พระบรมมหาราชวัง เมื่อเวลา 10:20 น.เพื่อยื่นถวายฎีกา ทูลเกล้าขอให้ในหลวงทรงมีพระราชวินิจฉัย พระราชทานจัดตั้งสภาประชาชน เพื่อปฏิรูปประเทศไทย ทำงานบริหารประเทศด้วยประชาชน โดยได้ยื่นฎีกาผ่านทางนายถากรธรรมประทีป ผู้ช่วยราชเลขาธิการ เมื่อเสร็จสิ้นการถวายฎีกา พลเอกปรีชาก็พาผู้ร่วมชุมนุมกราบพระบรมมหาราชวัง 3 ครั้ง จากนั้นร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เสร็จสิ้นพิธีตอน 10:47 น.แล้วเดินทางกลับสะพานผ่านฟ้า โดยสงบเรียบร้อย ราบรื่น ง่ายงาม
ถึงเวลาแก้ไขแล้วหรือยัง หรือจะให้พังกว่านี้ ระดมกันออกมา ระดมกันออกมา สยามยังอยู่ยังยืนยงเพราะนักรบประชาชนตั้งแต่โบราณมา ปัจจุบันนักการเมืองมารยาแรดหรูเต็มสภาสุดจะหายุคเทียม
แม้ว่าการปฏิวัติโดยประชาชนครั้งนี้ คนส่วนใหญ่จะยังไม่เข้าใจ ไม่ให้คุณค่า
ต้องแก้แล้วนะไทยทุกคนเสียสละอีกสักหนการเมืองต้องแปรเปลี่ยน
แต่สัจจะย่อมเป็นสัจจะ สิ่งที่คณะปฏิวัติโดยประชาชนทำในครั้งนี้ เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามหลักนิติรัฐนิติธรรมเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ
หนึ่งคนไทยหนึ่งใจหนึ่งแสงเทียน หมื่นแสนล้านเทียนชัยให้ไทยเปลี่ยนระดมด่วนขบวนเทียนล้างการเมืองจันไร
เป็นการประกาศปฏิวัติโดยประชาชน เพื่อยึดอำนาจของรัฐบาลนี้ ไม่ให้มีสิทธิ์รับคำตัดสิน
ระดมกันออก
ก่อนที่ศาลโลกจะตัดสิน ตามแบบอย่างคณะเสรีไทยที่เคยประกาศไม่เข้าร่วมกับฝ่ายอักษะในสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นผลทำให้ไทยไม่ตกอยู่ในภาวะประเทศผู้แพ้สงคราม
แม้รัฐบาลจะบอกเสียที่ดินไปไม่มาก ยอมเถอะ แต่สำหรับประชาชนผู้รักชาติแล้ว แม้ตารางเซนติเมตรเดียวก็ไม่ยอมให้เสียไป รัฐบาลได้ทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราที่ 1 ที่ว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียว จะแบ่งแยกไม่ได้
สยามยังอยู่ยังยืนยงเพราะนักรบประชาชนตั้งแต่โบราณ
ตามสัจจะแล้ว ต้องหยุดการบริหารประเทศ ส่วนคณะประชาชนได้ทำถูกต้องตามรัฐธรรมนูญมาตราที่ 71 บุคคลมีหน้าที่ป้องกันประเทศ
ปัจจุบันนักการเมืองมารยาแรดหรูเต็มสภาสุดจะหายุคเทียม ต้องแก้แล้วนะไทยทุกคนเสียสละอีกสักหนการเมืองต้องแปรเปลี่ยน
รักษาผลประโยชน์ชาติ และปฏิบัติตามกฎหมาย ขอเชิญประชาชนผู้เห็นด้วย
หนึ่งคนไทยหนึ่งใจหนึ่งแสงเทียนหมื่นแสนล้านเทียนชัยให้ไทยเปลี่ยนระดมด่วนขบวนเทียนล้างการเมืองจันไร
กับการปฏิวัติโดยประชาชน เข้าร่วมการชุมนุม ที่ถนนราชดำเนิน ถนนแห่งประชาธิปไตย ในเร็วพลัน
ระดมกันออกมา ระดมกันออกมา